พี่เฟิร์สพร้อมคุยจบไหมครับทาง SMD พร้อมแล้ว
พร้อมครับ
พร้อมอ่ะในเรื่องของการเล่นครับคำพูดทั้งสองแก๊ง
เพราะว่าน่าจะมีอยู่แล้วโฮปน่าจะมีอยู่แล้วโฮปไม่ติดใจคนไหนในแก๊งพี่ไหมอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะแต่ว่าส่วนตัวของพี่พี่ชิวๆอยู่แล้วกับคนในแก๊งคอลินเฟิร์สอะเพราะว่าพี่ไม่ได้อคติกับใครไง มันก็เป็นแค่เกมเพลย์
คิมโตอยู่ไหมครับ
คุยได้นะมันจะได้เคลียร์กันไป
ผมขอโทษนะครับที่บัฟหลุดไปเมื่อกี้นี้
โต
คิมอยู่เปล่า
ครับลูกพี่
มาคุยกับเขาดิ
เขามาขอโทษเรามาสภา
กำลังมา
คิมกำลังมาคิมกำลังมา
ไม่เลยอยู่ยังไม่อยู่ใช่ไหมครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
คิมโตครับขอโทษนะครับที่บัฟหลุดไป
กูติดไอตัวเข้าเส้นกูเว้ยมันก็เข้าเส้นทุกตัวนะ
ครับผม
ด่ากูเด็กแว้นเพี้ยอะไรไม่ได้ด่ากูสัตว์
เท่ากันคุยได้อยู่แล้ว
อ่ะต่อไปโฮปเลยน้องพี่ว่าโฮปน่าจะมีสุดแล้วในใจเพราะว่า รู้อยู่แล้วอ่ะ
รถแจ้งแล้ว
เออ
ไม่ถ้ากับพี่ผม
พี่กำลังไปพา
พี่เป่าเนี่ยผมไม่มีกับคนเก่าเนี่ยมีด้วยผมก็มีพวกแลนพวกจูดี้เนี่ยผมก็ไม่มี
ไม่เราพูดได้เลยน้องเราพูดได้เลย
นั่นแหละพี่คนเก่าเอ็มดีทุกคนผมไม่มีอะไรเลยเพราะว่าตั้งแต่ผมออกมาผมก็ให้เกียรติ MD ทุกคนอ่ะแต่ MD ไม่ให้เกียรติผมเลยผมไม่ให้เกียรติคนที่ไม่ให้เกียรติผมแค่นั้น
อ้าวไม่เกี่ยวกูนะเกี่ยวกูปะเนี่ย
ไม่พี่ไม่อยากให้
กูไม่ได้พูดสักแอะเลยนะกูไม่ได้พูดสักแอะเลยนะ
พี่เข้าใจเข้าใจ
เอามีกูนะนี่มีกูนะ
สื่อนะแต่ว่าพี่ก็อยากให้มันเคลียร์จบ
มีกูนะ
ได้ไหม
เงี้ย
ได้ครับพี่ได้ครับ
คนไหนบ้างอะที่แบบทางคอนแบบว่า
ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่น้องๆผมแล้วก็เพื่อนผมอีกมันก็นั่นแหละพี่เพราะว่าผมก็เป็นคนสั่งน้องๆเด็กๆผมไม่ให้ด่าพวกพี่เลยแบบ เหมือน story ที่แล้วอะพี่ที่เราเคยเล่นกันอะ
ครับเข้าใจ
มันมีกูนะอย่างเงี้ย
มีใครติดใจอะไรเขาไหม
นั่นเป็นเรื่องนั่นเป็นเรื่อง
ฝั่งเรา
หัวดำอ่ะที่จี้ตั้งแต่ไฟแรกอ่ะ
ฝั่งเรามีใครกูรู้พวกมึงเหมือนกันพวกมึงก็ไม่โอเคเหมือนกันมึงก็พูดเลยมึงก็มีปาก
ไม่ผมว่าต้องเอาฝั่ง SMD ครับไอคนที่ติดใจพวกผม
ลองเอาฝั่งพี่พูดด้วย
มึงก็พูดไปตามความรู้สึกมึงเลยนะมึงไม่ต้องเกรงใจพี่นะเว้ยคือมึงอยู่ในแก๊ง
พี่เลย
สุดท้ายกูเลือกพวกมึงอยู่แล้ว
ไอเซกมี
มึงพูดมาเลย
ผมเล่นทุกไฟมาผมปกติหมดเลยแต่พอมาจี้ผมก็เลยจี้คืนกันปกติก็ตายสัตว์ไอ้เหี้ยปกติเลย
ไอพวกที่ตีไฟแรกไฟสองครับคนไหนอะติดใจผมหรือเปล่า
ไม่ได้คิดว่าจะเล่นแบบนี้กันไง
ก็ออกมาคุยเลยออกมาคุยแบบรู้ผู้ชายเลยมึงไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว
อะไรพี่
เพราะตอน
ไอเว่นก็ได้ไอเว่นออกมาคุยแทนเพื่อนดิไอเนี่ยมึง
ไม่มีอะไรนะ
เล่นให้
แต่ผมตอบตกลงเลยพี่
ไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรแค่นั้นแหละถ้าความรู้สึกมึงบอกมึงไม่มีอะไร
ครับพี่ครับพี่
ทำไมจอไม่ค่อยตรงวะ
ไม่ติดอะไรไหมครับติดอะไรไหมกับพวกผมเนี่ย
ไม่นะครับไม่ ผมก็แค่ด่าคืนนะครับ
เมื่อกี้เขาบอกโหให้มันไปกินนม เมื่อกี้ได้ยินนะ
ไม่แน่มึงติดใจมึงกลับมาพูดกับเขาแค่นั้น
ด่าคืนยังไงครับไฟแรกพวกผมก็แพ้
ไฟแรกผมไม่ได้ด่านะครับ
ใช่ครับ
ผมเพิ่งมาด่าไฟสองนะครับ เอ้ยมาผมเพิ่งมาด่าไฟที่ผมแพ้แล้วผมก็กลับมาชนะ
ไม่มันมีแสกกลางหัวดำอ่ะ
แต่กลางผมไม่รู้ครับผมแค่บอกว่า ถ้ามึงเก่งจริงมึงพาพี่กูชนะไปแล้ว ผมเห็นพูดถึงซีซั่นเก่า แค่นั้นเองครับ
มีกับมึงให้เวทมาเคลียร์เอาอีกแล้วจะดึงคนนั้นคนนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย
ผมก็โดนจี้ก่อนหมดนะพวกผมยังไม่ได้ด่า
เอาคืนครับ
ฝั่งคอนก็ไม่มีใคร
เคลียร์ไม่ลงนะพี่ต่อพี่ชาย
ใช่ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้พี่
ไม่ถ้าเกิดมาว่าคุยกันแบบเปิดใจคุยกันแล้วก็ถ้าเกิด คือไม่ยอมรับ
ก็ลั่นต่อดิก็ตีกันต่อดิเอาเลย
วาสนาผมไม่ได้มีใคร
ชนะแบบคาใจกูก็ลั่นอีกเลยละ
เอาจริงออกมาทำแก๊งเองก็ได้ไม่ต้องไปหากิน MD หรอกเอาตรงอ่ะถ้าเกิดจะแบบไอเนี้ย
ใช่แต่ผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยนะ
พอครับ
พอถือว่าพี่ขอโอเค
ก็ลั่นกันไปเลย
ถ้าเรื่องเล่นจะเล่นต่อไงเดี๋ยวพี่ขอเวลา2 วันได้ไหมสัก2 วัน ได้ไหมครับได้ไหม หลังๆชิงแลนได้ไหมเพราะว่ามันขอชิงแลนก่อน
ไปแก้ได้พี่
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ต๊อดไอตอนนี้มีชิงแลนด้วยพี่มันเพราะว่าไปโฟกัสอย่างอื่นก็ได้พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอโทษแทนน้องด้วยนะขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
คุยไปแล้วกูแบบโผล่ไปอ่ะเฮ้ยมีอะไรผมใช่ป่ะ เอาอีกป่ะ เอาต่อป่ะ
น้องตอสเหมือนเดิม
เอาต่อป่ะเอาต่อป่ะเอาต่อป่ะ
เอาโดนเปิดนะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน MD
สร้างแก๊งเคียเลยให้กูสร้างแก๊งไอ้เหี้ยเอาเวลานั่งอยู่เฉยก็ดีอยู่แล้วไอ้สัตว์ให้กูสร้างแก๊งปวดหัว
เลข498ตั้งอยู่
ขอโทษนะครับพี่ชายขอโทษนะครับ
498เพื่อน ไม่เพื่อนก็เล่นชิวๆเหมือนรอบแรกอ่ะ
ดีรับ protect ไหมครับ
ครับรับครับ
รับนะครับคอลิสเฟิร์สครับรับ protect ไหม ออน
เอาเพื่อคนดูมึงไม่ถามคนอื่นเลยไอ้สัตว์แก๊งก็ไม่ใช่แก๊งกู จะไปห้าวเขามึงก็ไม่ดูสภาพแก๊งกูพร้อมเปล่าไม่รู้
ไปแลนมา
เซ็ตแล้วเซ็ตแล้ว
ตอน